สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับผมตาโตนะครับ
อ่ะ
ชิษณุพงษ์ชัยพรครับผม
สวัสดีค่ะน้องตาโต
ครับผม
เราพบกันซีซั่นหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
โอ้ซีซั่นนี้
ที่สันนี้ได้มาใหม่ครับ
มาใหม่ปะคะโอ้เป็นไงบ้างช่วงนี้
แม่นครับ กะเรื่อยๆครับสบายดีครับผม
สบายดีเนาะ
ว่าแต่แล้วบุญบั้งไฟนั่นแล้วเพิ่นครับ
<laughs> คือ เอฟ ซี หลายค่ะแท้
แม่นบ่ครับพอได้มีน้ำเพิ่นอยู่ครับผม
โอ้อยู่ใน อยู่ในห้องกรีดสนั่นเลยอยู่อยู่ทั้งไลฟ์สดกับ เอฟ ซี น้องตาโต
ครับผม
ค่ะเมื่อนี้เตรียมหยังมามาแบบว่ามาโชว์ให้พี่น้องเฮาเบิงแล้วกันมาโชว์ให้กรรมการเบิง
กะเตรียมเป็นล่ำเนี่ยแหละครับมื้อนี้เป็นล่ำเอาครับงึมกับอ่าลำเพิ่นครับมาโชว์ครับมื้อนี้
ค่ะ ค่ะสองสองก่อนเนาะ
ครับผม
ค่ะ
กับเพลงแล้วแต่เพิ่นพี่วิวสิอยากฟังบ่ซั่นนี่ครับ
อ๋อโอเคน้องน้องตาโตนี่มามาซีซั่นหนึ่งนะคะแต่แต่ว่าไม่ได้ผ่านเข้ารอบเนาะตอนนั้น
ใช่ครับผม
ค่ะแต่ว่าตอนนี้มาในกลับมาใหม่ในลุคแบบที่แบบสดใสกว่าเดิมแล้วก็ดูดูพร้อมมากเลย
ครับ
ตอนนี้พี่บิวอยากฟังแล้วค่ะเชิญค่ะ
ครับผมโอ้เดเกมเป็นเวนสายเน้นไทยนี่เอ้ยโอ้นอสิทธิการิยนอมทุนถนอมเบื้องฟ้าองค์พระพันวษารัตนาหน่วยแก้วบัดนี้สุภสีดีดาแล้วสุภเลิกเบิกมือไม้สุริยาใส่ส่องแจ้งแยงเหลื่อมหงมา
อ่า
ขอบคุณครับผมอันนี้ครับเงื่อมครับผม
โอเค เอา ก่อนต่อไปค่ะครับเงินพันไปแล้ว
เอาลำเพื่อนนะครับอันนี้ละหมอลำชายไรคู่อยากมีคู่นอกลอกเดียมาเห็นสาวผมเปียโอ้ยเมื่อยใจหรือไทยตินทักผมเปียเป็นสินเงาเลยเกยบ้าแซมบุผาเสียบไว้สวยเทศนีไหลบัดนั่งยัวระยากง่ายสลัดไปแล้วผมเปีย บุพผาเคียโอ้ยข้อข้างระวังสองพวงแก้ม พี่ชายแนมเห็นแล้วในอุลาแทบบาปวง อิจฉาดวงดอกไม้ที่แซมไว้ละใส่ผม
โอเคค่ะโอเค
ขอบคุณครับ
มาดแล้วก็มีพรสวรรค์ในด้านนี้มากๆเลยพี่วิวอยากอยากฟังน้องๆร้องลูกทุ่งได้ไหมคะลูกทุ่งจ๋า
ลูกทุ่งจ้าบ่ค่อยถนัดปานใดครับผม
อ๋อบ่ค่อยถนัดอ่าลูกทุ่งหมอลำ
มาล่ำมาล่ำครับ
ค่ะมามา
สร้อยทองเส้นนี้ เก็บเงินสามปีจึงได้ ซื้อมาเก็บไว้ เพื่อเป็นของมันผู้สาว
โอเคขอบคุณมากค่ะน้องตาโตคือเรื่องเสียงพี่วิวบอบอมีอหย่างแนะนำเลยนะคะถือว่ามามามาดีแล้วต้นทุนดีบุคลิกภาพดีเหมือนนี่คือคือมันลงโตทุกอย่างนะคะถ้าถ้ามีโอกาสได้ได้ร่วมงานกันนะคะน้องน้องตาโตนี่คิดว่าเฮาสิมีจุดจุดเด่นหม่องใดที่ที่สินำพาทีมพี่บิวบิวจิจริยาในทีมเฮานี่นะคะสมมติว่าเราได้เข้าไปในรอบลึกๆไปสู่กับคนอื่นเพราะว่าทางพ่อบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พี่แอนอย่างเงี้ยมีแต่คนมีตัวตึงทั้งนั้นเลยน้องตาโตคิดว่าน้องตาโตมีจุดเด่นอะไร
ขอบคุณครับผม ครับอ่าสำหรับจุดเด่นเนาะครับผมก็สิได้เป็นเรื่องการล่ำเนี่ยแหละครับผมการล่ำสังวาสต่างๆ
ค่ะ
อาจสิล่ำได้พอได้นะครับผมอาจสิเอาไปสู่เพื่อนแล้วก็ความเป็นเจ้าของนะครับเพราะสิความเป็นเจ้าของความเป็นตาตัวเองนะครับผมครับ
ค่ะ ค่ะโอเคขอบคุณน้องตาโตมากๆก็มารอฟังผลต่อไปเป็นกำลังใจให้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผม